จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดมหาพฤฒารามวรวิหาร เขียนเรื่องธุดงควัตรและการไปสืบพระพุทธศาสนาที่ลังกา ซึ่งแตกต่างจากวัดอื่นที่มักเขียนเรื่องทศชาติชาดกหรือภาพพุทธประวัติ เรื่องราวและบุคคลในจิตรกรรมฝาผนังยังคงยึดแนวคิดแบบอุดมคติของจิตรกรรมไทยประเพณี แต่ได้นำวิธีการเขียนภาพแบบสามมิติตามแบบจิตรกรรมตะวันตกมาเขียนภาพทิวทัศน์ จัดองค์ประกอบภาพให้มีความลึก มีระยะใกล้ไกล ใช้สีสลัวสลัวให้อารมณ์ความคิดฝันดูเป็นธรรมชาติ ภาพอาคารวาดตกแต่งให้เป็นแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก แสดงให้เห็นวิวัฒนาการของสยาม เมื่อรับเอาอิทธิพลตะวันตกเข้ามา และมีแผ่นหินอ่อนจารึกคำอธิบายภาพจิตรกรรมติดเอาไว้ที่ด้านล่าง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย